พระปิดตาใช่ไหมกล่องนี้พระปิดตาแน่นอนนะครับ โดยรวมพระก็น่ารักดีแต่ ตะกรุดไม่โผล่ฮะ แต่ว่ายังไงต้องการันตีว่าพระองค์นี้ต้องมีตะกรุดนะ
ชัวร์
อ่าเพราะนั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจ่ายเงินกันที่ร้านหมอซัน สวัสดีแฟนๆรายการเซียนพระหน้าตาดีครับคุณอยู่กับหน่องรอดพิทักษ์ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาซื้อพระกันนะครับที่แถวๆถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะฮะมีคุณลูกค้าท่านหนึ่งก็ติดต่อมานะครับก็ ดูแล้วน่าน่าสนใจนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นพระอะไรครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ครับอันนี้พี่รู้จักผมทางสื่อไหนครับ
ทาง YouTube ครับ
ทาง YouTube ใช่ไหมฮะโอ้โหขอบคุณมากเลยนะที่อุตส่าห์แบบติดตามผลงานทาง YouTube ก็วันนี้เดี๋ยวมีอะไร เอามาให้ชมบ้างฮะพระปิดตาใช่ไหมกล่องนี้พระปิดตาแน่นอนนะครับ ปีสองศูนย์ มีแต่มีแต่ปีหนึ่งแปดปี หนึ่งเก้าสองศูนย์สองหนึ่ง อ๋อโอเคจัมโบ้หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ที่มาที่ไปพระองค์นี้เป็นไงบ้างครับพี่
ทางญาติผู้ใหญ่ผมรับมาจากมือหลวงปู่โต๊ะเลย
เหรอ
Wow.
อ๋อรับมาจากมือเลยเหรอ อืม นี้จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับเนื้อเป็นเนื้อใบลานนะ เวลา ใส่แมสแล้วก็ลงกล้องส่องพระเนี่ย ไอความร้อนจากเวลาเราพูดไปด้วยเนี่ย จากการหายใจมันทำให้กระจกมันมัว จะถอดก็ไม่ได้นะมันก็ช่วงนี้มันก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของการเว้นระยะห่างนิดนึง อืม โดยรวมพระก็น่ารักดีแต่ ตะกรุดไม่โผล่ฮะ ปกติมันจะมีปกติพระถ้าเป็นจัมโบ้หนึ่งจะต้องฝังตะกรุด ต้องบอกคุณพี่ไว้ก่อนปกติเนี่ยคือตะกรุดจะต้องอยู่บริเวณตรงเนี้ย จะต้องเห็นบ้างแต่อันนี้ไม่โผล่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไล่ไล่ดูรายละเอียดของพระก่อนแล้วกันนะครับ ข้างหลังก็มีเกศาเยอะดีนะเนี่ย เท่าที่นับดูได้ก็ประมาณสักต้องมีประมาณสิบ สิบสิบถึงสิบห้าเส้นได้ ก็ถือว่าเกศาเยอะดี คือผิวองค์นี้เดิมมากเลยเนี่ยแสดงว่าเจ้าของไม่ได้ไม่ได้หยิบไม่ได้จับอยู่แต่ในกล่องอย่างเดียวเลย
เก็บอย่างเดียวเลยครับ
เก็บอย่างเดียวเลย ไม่มีการโดนสัมผัสเลย แต่ราคาที่เปิดมาให้ผมตอนแรกอะเท่าไหร่นะครับพี่
ตอนแรกเลยหลักล้านเลยครับ
โอ้โหเจ็ดหลักเนอะตอนแรกพี่เขาพี่บอกผมมาเจ็ดหลักผมตกใจเลย นะแต่ว่าราคาเบื้องต้นที่เราคุยกันก่อนที่จะมาเจอกันนี่ตอนนั้นก็เก้าสิบกว่าเหมือนกันเนาะ
เก้าสิบกว่า
เออเก้าสิบกว่าก็ ก็ยังซื้อไม่ไหว คือผมก็บอกพี่เขานะครับว่า ยังไงก็ขอดูพระก่อนแล้วกันเพราะว่าแต่ยังไงราคาเก้าสิบกว่ามันนะตอนนี้มันมันซื้อไม่ไหวจริงๆ สวยโดยรวมพระเรียบร้อยดีพระมีความคม ผิวเดิมมากเลยเดิมมาก เลยเราจับมากๆก็ไม่ค่อยดีเพราะว่ามันจะทำให้ คราบแป้งเดิมๆของพระเนี่ยออกหมดเพราะว่าคนเรามีเหงื่ออยู่ตลอดเวลา สวยงามตามตำรา ครับไล่ดูแล้วก็คือ พระก็ถือว่าน่ารักดีนะ มีความคมมีความสวยอ่ะทีนี้มันต้องอยู่ที่ราคาแล้วล่ะครับพี่คือ จากราคาที่ให้มาเนี่ยผมประเมินแล้วลงได้ไหม
เอาไปแปดกว่า
แปดกว่าล่ะ แต่เอางี้นะผมผมแบบ ตัวเลขแบบซื้อเลยนะให้ไม่ข้ามแปดแสนผมซื้อ
โอ้ไม่ไหว
ได้ไหมพี่
ไม่ไหวเพราะว่าต้อง เรียนก่อนว่าเจ้าของเขาก็ไม่ได้ร้อนเงิน
คือณตอนนี้ เอ่อตลาดจะตึงๆนิดนึงจะตึงๆตัวนิดนึง
อันนี้จากจากเจ็ดหลักคุณหน่องรู้ตอนแรกนี่เจ็ดหลักไม่ใช่เจ็ดล้านล้านต้นนะไปบ้าไปสองล้านเพราะว่าอันนี้เนี่ยมัน
โอ้
สวยแบบระดับประกวดถ้าธรรมดาเนี่ยมันไม่ถึงของคุณหน่องดูก็รู้ผมดูพระไม่เป็นผมยังรู้สึกว่ามันมันคมอ่ะ
ครับ แต่ราคาราคาที่ให้มามันแรงไปผมจะไปต่อไม่ได้ครับพี่อย่างว่านะพี่ผมก็พ่อค้าคนกลางอ่ะซื้อมาเท่าที่ตัวเองไหวแล้วก็สามารถที่จะไปต่อได้อ่ะถ้าถ้าไปต่อไม่ได้ก็แต่เนี้ยคือต้องคุยกันก่อนว่าเดี๋ยวพอเราจบราคาแล้วเนี่ยผมขออย่างเดียวคือเอาพระไปเอ็กซเรย์ดูตะกรุดหน่อย
อ๋อไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาดี
นะเพราะว่าเอ่อพระองค์นี้คือตะกรุดไม่โผล่คือตะกรุดไม่โผล่เนี่ยเวลาผมจะไปนำเสนอให้กับลูกค้าผมก็ต้องเอ็กซเรย์อยู่ดีครับเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็เลยบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวถ้าจบปุ๊บเนี่ยไปหาที่เอ็กซเรย์กันแถวๆนี้แหละเพื่อที่จะให้ยืนยันว่าพระองค์นี้มีตะกรุดชัวร์ถ้าไม่มีตะกรุดราคามันก็จะอีกแบบนึงนะมันจะคนละเรื่องเลยนะมันไม่ใช่ราคานี้แน่ๆครับนะวันนี้ก็เลยต้องคุยกับพี่เขาให้เข้าใจก่อนนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ส่งรูปมาเนี่ยมีหน้าหลังอย่างเดียวแต่พอมาดูองค์จริงอ้าวตะกรุดไม่โผล่แต่โอเคแหละพระเนี่ยแท้แน่แต่ตะกรุดที่ไม่โผล่อาจจะอยู่ด้านในฝังเพราะสมัยก่อนเวลาเขาทำพระเขาก็รีบๆทำอ่ะโดยที่ ไม่ได้มานั่งปานีตไม่ได้มานั่งตรวจสอบว่าโผล่ไม่โผล่โผล่ไม่โผล่เพราะว่าไม่รู้หรอกว่าผ่านไปสี่สิบห้าสิบปีพระองค์นี้จะมีราคาทิ้งเกินครึ่งล้านไปแล้วนะครับก็เอาราคาสุดท้ายเลย
เอากลางๆคนละครึ่งคุณหน่องเพิ่มอีก
ผมก็อยากจะอยากจะให้จบนะเพราะว่าวันนี้พี่เขาก็เดินทางมานึกถึงเราเอาพระมาให้แต่ว่าราคาเลขเก้าที่พี่เขาบอกก็ไม่ไหว เออ พี่ให้ผมได้เท่าไหร่อะตัวเลข ขออีกสักหมื่น
จริงๆเอาแปดเจ็ดนะ
โอ้โห
แต่ว่า คุณหน่องเป็นคนน่ารักคุณหน่องเป็นคนน่ารักคุณหน่องเป็นคนน่ารัก
君の虜になってしまえばきっと。
เอาเท่านี้แหละ
แต่ว่ายังไงต้องการันตีว่าพระองค์นี้ต้องมีตะกรุดนะ
ชัวร์
อ่าเพราะนั้นเดี๋ยวอ่าโอเคนั้นก็เอาเป็นว่าไปเดี๋ยวไป จ่ายเงินกันที่ร้านหมอฟัน
โอเค
นะครับก็พอดีเราอยู่ในแถวย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งตรงเนี้ยก็จะมีร้านหมอฟันที่เขารับเอ็กซเรย์พระนะครับอ่า ใครที่มีพระหลวงปู่โต๊ะนะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับตั้งแต่หลักพันยันหลักล้านนะครับผมหน่องรอดพิทักษ์ยินดีรับเช่านะครับแล้วก็วันนี้ก่อนจากกันไปก็คืออย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยหน่องรอดพิทักษ์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทางด้านขวามือนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเซียนพระหน้าตาดีวันนี้สวัสดีครับ